สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับแบนเนอร์นี้ก็จะเป็นแบนเนอร์ต้อนรับวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีตัวละครทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกัน นะครับ โดยที่ก่อนจะเพื่อนๆจะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาด ข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RS Channel เช่นเคยนะครับ ครับผมก็จะเริ่มจากตัวละครตัวแรก Vampire Lady นะครับ ถ้าจะมีท่าโจมตีต่างๆดังต่อไปนี้ ท่าที่ 1 Bad Lady Bad Remedy นะครับ เมื่อโจมตีเป็นท่าโจมตีระยะใกล้ โจมตีประเภทฟันแล้วก็แทง เมื่อโจมตีแล้วก็จะฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองน้อยนะครับ ท่าที่2นะครับ เป็นท่าโจมตีแรง SS นะครับ เป้าเดี่ยวเป็นท่าประเภทแทง เป็นท่าอัปเกรดนะครับ ใช้ BP เพียงแค่ 8 ลดได้ 2 เหลือ 6 ท่าที่3นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทออกก่อนระยะใกล้ ท่าแทงใช้ได้ 5 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ เมื่อใช้แล้วก็จะทำให้ตัวเองติดสถานะ Defect มีผล 1 turn รวมไปถึงเมื่อโจมตีก็จะลดค่าพลังป้องกัน จุดอ่อนของศัตรูเล็กน้อยมีผล 2 turn นะครับ ต่อไปจะพูดถึง ability นะครับ ability ที่ 1 เมื่อจบการ turn จะทำการหากไม่ได้รับ damage จะไม่ ดึงการโจมตีให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ ติดสถานะ Heat Up ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้เล็กน้อยทั้งกลุ่ม รวมไปถึง Defense Up ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ทั้งกลุ่มมีผล 5 ครั้ง นอกจากนั้นเราก็จะฟื้นฟู HP ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้เล็กน้อยด้วยนะครับ Ability ที่ 2 เมื่อทำการ turn เมื่อจบการ turn จะทำการเพิ่ม BP บวก 2 แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้โอกาสสำเร็จสูง เพิ่มเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจะทำให้ถ้าหากว่าในกรณีที่เราไม่มี damage เกิดขึ้นกับตัวเราก็จะเด้ง HP ถึง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ ability ที่ 3 เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีมหาศาล แล้วก็เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสปานกลางที่จะติดสถานะ Deflect นะครับผม สำหรับตัวละคร Vampire Lady ในร่างนี้ก็จะเน้นไปทางด้านการ buff สถานะให้กับสมาชิกทั้งกลุ่ม รวมไปถึง ฟื้นฟู HP ให้กับสมาชิกทั้งกลุ่ม โดยมีเงื่อนไข อยู่ 2 เงื่อนไข คือเงื่อนไขแรกคือเพิ่ม HP ให้โดยอัตโนมัติ และเงื่อนไขที่ 2 คือถ้าหากตัวละครไม่ได้รับค่าความเสียหาย ก็จะฟื้นฟู HP ให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ ดังนั้นจึงฟื้นฟูได้ 2 ครั้งต่อ 1 turn นะครับสำหรับตัวละคร Vampire Lady ตัวละครตัวต่อไปตัวละครตัวที่ 2 จะเป็นตัวละครฟูนฟูนะครับ ตัวละครตัวนี้ก็จะมีท่าโจมตีต่างๆ ดังต่อไปนี้ ท่าที่1นะครับเป็นท่าโจมตี ทั้งกลุ่มประเภทฟันระยะไกลนะครับ เป็นท่าธาตุฟันแล้วก็น้ำแข็งนะครับ ท่าที่2เป็นท่าโจมตีแบบประเภทเวทมนต์ธาตุน้ำนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทออกก่อน เมื่อโจมตีออกไปเป็นท่าโจมตีแบบแนวตั้งนะครับ เป็นการโจมตีประเภทน้ำแล้วก็ฟัน ท่าที่3นะครับ เป็นท่าโจมตี rank D นะครับ BP 16 ลดได้ 3 เหลือ 13 นะครับ เมื่อโจมตีเป็นท่าโจมตีน้ำแล้วก็น้ำแข็ง เป็นกายภาพนะครับ เมื่อโจมตีแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองสูง มีผล 5 turn และเมื่อออกท่านั้นหลังจากนั้นจะออกท่า Ice Stalactite นะครับ ซึ่งเป็นท่า rank 3S เป็นท่าประเภทฟันแล้วก็ท่าน้ำเป้าเดี่ยวนะครับ โดยพลังโจมตีจะ rank ของท่าจะเอาจากท่าตัวท่าหลักมาใช้นะครับผม ดังนั้น rank ท่าหลัก รุนแรงมากเท่าไหร่ท่าที่ออกแถมก็จะรุนแรงตามไปด้วยนะครับ ต่อไปจะพูดถึง ability นะครับ ability ที่ 1 เมื่อทำการ turn จะติด Element Enchant ธาตุน้ำนะครับ โดยที่ Element Enchant ธาตุน้ำ จะมีผลอยู่ตลอดการต่อสู้ โดยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับธาตุน้ำ นะครับ มหาศาล มีผล 3 ครั้ง นอกจากนั้นแล้วเมื่อใช้ท่าประเภทธาตุน้ำก็จะทำการฟื้นฟู BP ให้กับตัวเองบวก 2 อีกด้วยนะครับ Ability ที่ 2 เมื่อเริ่มการต่อสู้บวก BP ให้กับตัวเองบวก 3 และเมื่อทำการ turn จะทำการเพิ่มค่าสถานะทุกสถานะให้กับตัวเองปานกลาง Ability ที่ 3 นะครับ เมื่อใช้อาวุธประเภทขวานเพิ่มพลังโจมตีสูงมาก เมื่อถูกโจมตีด้วยธาตุที่ป้องกันก็จะทำการเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองเพิ่มขึ้นมหาศาล แล้วก็เมื่อศัตรูโจมตีด้วยธาตุที่ป้องกันก็จะมีโอกาสติดสถานะ Deflect สูงนะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้ก็จะเป็น Attacker ที่สามารถมีทั้งหลบหลีกและโจมตีรวมไปถึงฟื้นฟูค่า HP ให้กับตัวเองได้อีกด้วยนะครับ สำหรับตัวละครฟูลฟิลนะครับ ตัวละครตัวต่อไปตัวละครตัวที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นโซเทนออนนะนั่นเองนะครับ หรือว่านางสวรรค์ในภาษาไทยนะครับผม โดยที่จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้ท่าที่1นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทเวทธาตุลม ต้องใช้คาถาธาตุลมนะครับสำหรับการใช้งานตัวละครตัวนี้ โดยที่ท่านี้เป็นท่าเป้าเดี่ยว สถานะของท่าเป็นท่าประเภทธาตุมืดนะครับ โดยที่ธาตุหลักเป็นธาตุลม นะครับ เมื่อใช้แล้วก็จะทำให้ตัวศัตรูติดสถานะ Moral Down 2 turn Ability ที่ 2 นะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม เมื่อใช้แล้วก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะสับสน โอกาสสำเร็จเล็กน้อย รวมไปถึงมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ ตายทันทีนะครับ เล็กน้อยเช่นกัน ท่าที่ 3 นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทออกก่อนนะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทฟันทั้งกลุ่ม ต่อไปจะพูดถึง ability นะครับ ability ที่ 1 เพิ่ม BP ให้กับตัวเองบวก 2 และในขณะเดียวกัน ในขณะโจมตีจะเพิ่ม BP ให้กับตัวเองบวก 2 แล้วก็ฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองน้อยมาก และเมื่อใช้ท่าที่ 3 นะครับ ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะที่จะ debuff ศัตรู ค่าพลังเวทมนต์แล้วก็ค่า speed น้อยนะครับ มีผล 10 ครั้งนะครับ โดยที่ไม่นับจำนวน turn แต่รวมแล้วจะต้องไม่เกิน 10 ครั้งนะครับ ability ที่ 2 เมื่อเริ่ม battle จะบวก BP ให้กับตัวเองบวก 2 เมื่อจบการ turn จะทำการมีโอกาสปานกลางที่จะเพิ่มค่า HP ให้กับตัวเองน้อย รวมไปถึงบวก BP ให้กับตัวเองบวก 3 แล้วก็ ability ที่ 3 เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูงมาก เมื่อทำการ turn จะติดสถานะ Defense Up ให้กับตัวเองปานกลางมีผล 5 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้ สำหรับตัวละครตัวโซเทนออนนะนะครับ ก็จะมีจุดเด่นที่ท่าที่ 3 เมื่อใช้แล้วนะครับ จะทำให้ศัตรูที่ถูกโจมตีนั้น สามารถโดน debuff เมื่อถูกโจมตีสูงสุด 10 ครั้งนะครับผม โดยที่ไม่มีการนับจำนวน turn นะครับ คือจะค้างการติด debuff สถานะตัวนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับผม 10 ครั้งด้วยกันนะครับสำหรับตัวละครโซเทนออนนะ ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Romancing Saga Fate Valentine นะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis RS Channel เช่นเคยสำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย